ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะชีสจะมา unpack ให้ดูนะคะ สิ่งที่ชีสสั่ง คือชีสรู้อยู่แล้วแหละว่าตัวเองสั่งอะไรไป นะคะ แต่ว่าก็ดีใจทุกครั้งในการที่เราจะได้พัสดุ เพื่อนๆเป็นปะ เพื่อนๆเป็นปะชีสเป็นนะ <laughs> ชีสกับเพื่อนชีสเป็นนะ แบบว่า ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าเราอะเสียเงินซื้ออะไรมา แต่เราก็ยังจะ happy อยู่ดีนะคะ สิ่งที่ชีสสั่งนะคะก็คือ MAC Cosmetics นะคะ อันเนี้ยแกะไปแล้วนะคะ ขอโทษที คือตอนแรกอะ ไม่ทันคิดเว้ยว่าแบบทำไมเราไม่มา unpack ให้เพื่อนๆเห็นไปพร้อมกันอะไรเงี้ย ก็คือแกะไปแล้วภายในเสี้ยววินาทีที่เราคิดได้ นะคะ ก็เดี๋ยวมาแกะให้ดูเลย นะคะ อ่ะ ร่วง อันนี้นะคะเป็นใบเสร็จสินค้านะคะ แล้วก็ ด้านบนเนี่ยจะเป็นกระดาษแบบนี้นะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่า tissue paper นะคะ ก็เป็นกระดาษหนึ่งชั้น แล้วก็เป็นสินค้าเลยนะคะ ไม่มีการ wrap bubble ใดๆนะจ๊ะ นอกจากว่าเป็นของที่มันน่าจะมีมูลค่ามากๆถึงจะ wrap bubble นะ ชีไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะใช่ เพราะว่าเพื่อนชีเนี่ยสั่งที่ม้วนผมมาค่ะ อยู่ใกล้มือเลย คนนี้นะคะ GHD เนี่ย ก็ประมาณ300กว่าเหรียญ ก็ประมาณ 6,000 ประมาณ 6,000 7,000 บาทไทย ก็ wrap bubble มานะ เพื่อนเพื่อนชีบอกให้ชีไม่ทันได้เห็น นะคะ แล้วก็ด้านล่างอันนี้ก็เป็น tissue paper เหมือนกันนะคะ คือเขาแพ็คแค่นี้เลย คือเหมือนเท่าที่ชีศึกษาการ แพ็คสินค้าของประเทศเนี้ย คือเขาว่าจะพยายามใช้ Product ที่มันเป็น eco friendly มากที่สุดอะค่ะ คือลดการใช้พลาสติกเท่าที่จะทำได้ ที่สั่งมาก็คือน้องคนนี้ นะคะ เพื่อนๆอาจจะคุ้นว่า อ้าว เธอรีวิวไปแล้วไม่ใช่หรอ ฉันจำได้ มันคนละสีกันเว้ยแก อันนี้เป็นสีใหม่นะคะ สีที่ชีเคยลั่นไปว่า ถ้ามันออกชีจะซื้อ ซึ่งมันพูดไปแล้วอะ มันไม่ได้ มันต้องซื้อนะคะ น้องคนนี้ก็คือ Marrakesh Mare นะคะ จึงรุ่น Power Kiss Liquid นะคะ ก็เป็นจิ้มจุ่มนั่นแหละ อย่างที่รู้ๆกัน นี่ happy มาก happy มาก เพราะว่าชีอะจุดๆจ้องๆมานานแล้ว คือแบบยังไม่มีจังหวะดีๆที่จะได้ไปซื้ออะอันเนี้ย พอดีว่ามีโปรโมชั่นนะคะ เราก็เลย มา ซื้อค่ะ เพราะว่าเหมือนสาขาที่มันใกล้ใกล้บ้านชีอะมันหมดตลอดเลยเว้ยชีต้องสั่งในเว็บมา ซึ่งมันเสียค่าส่งไงชีก็เลยไม่อยากเสียค่าส่งนึกออกปะเป็นคนไทยที่แบบเสียค่าส่งอะแล้วค่าส่งที่เนี่ยคือแบบ10 ดอลอะ200 บาทอะเราก็แบบ10 ดอลเลยนะเว้ยอะไรเงี้ยชีจะมา swatch ให้ดูกันด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวชีก็จะเทียบกับตัว Devote to Chili ให้ดูสำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากจะทาลิปให้มัน ใกล้เคียงกับสีลิปสติกที่สุดอะก็คือแนะนำว่าให้ลงแป้งนะคะ หรือว่าคอนซีลเลอร์ก็ได้1ชั้นก่อนนะคะ ปากมันจะได้กลายเป็นสีแบบเนื้อๆอย่างเงี้ย อ่ะเวลาลงมันจะได้ ใกล้เคียงกับสีลิปมากขึ้นนะ ทุกคนนะคะนี่ก็คือ ผลลัพธ์ของการทาลิปผลลัพธ์เหรอเขาเรียกว่าอะไร <laughs> swatch ทดลองยังไงดีนั่นแหละสักคำนะคะของการทานะคะ Marrakesh Mare นะคะก็สวยอะ <laughs> พูดได้คำเดียวว่าก็สวยอะประทับใจอะ สีจริงอะมันตุ่นกว่าในคลิปหน่อยนะคะคือ น้ำตามันไหลอะมันเป็นสิ่งที่เรารอคอย มานานแล้วนะคะก็ตอนนี้นะคะชิดมีลิปอยู่3ตัวในมือที่จะเอามาเปรียบเทียบกันนะคะอันนี้ก็คือ Devote to Chili นะคะเป็นรุ่นเดียวกับน้องคนนี้และน้องคนนี้ก็คือ Marrakesh แบบ Original นะคะที่เราหลงรักมานานแสนนานนะคะก็เดี๋ยวจะมาสวอชให้ดู3สีแล้วกันเนาะว่ามันต่างกันยังไง Marrakesh แบบปกติไม่ใช่ขอดูหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวมันหัก อ่ะ ให้ดู สีเขาก็ค่อนข้างคล้ายกันอยู่นะคะ ตอนแรกอะคิดว่าสีมันอาจจะแบบว่าแค่ใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า สีมันเหมือนกันเลยเห็นไหมคะตอน blend อะไรอย่างเงี้ยก็ออกมาเหมือนกัน ประทับใจมาก <laughs> ชอบมากโอ้โห happy สุดๆสุดๆไปเลยก็จะเป็นที่ได้ใช้แน่นอนเพราะว่าตอนที่ชีได้ซื้อน้องคนนี้มาก็คือ จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้นะเพราะว่า รุ่นเนี้ยข้อเสียของเขาเลยอะค่ะอย่างที่ชีเคยบอกไว้ว่ามันติดไม่ทนเลยมันติดไม่ทนจริงๆคือมันกินอะไรหน่อยก็หลุดแล้วแต่ว่า ข้อดีคือมันลิปมันเนื้อมันเบามากแล้วก็มัน creamy มากๆแบบ มันเป็นแบบ soft พูดไม่ถูกอะแต่เนื้อสัมผัสมันดีอะค่ะแล้วก็ แบบ ก็คือคิดว่าถ้ามี Marrakesh แล้วก็คือจะใช้ให้บ่อยขึ้นนะคะคือตัวนี้ชีดอะก็ยังใช้อยู่บ้างนะแต่ใช้ไม่บ่อยเพราะว่าส่วนตัวชีดอะ ไม่ค่อยชอบใช้ลิปเป็นลิปสติกแบบเนี้ยเพราะว่ามันแห้ง นะคะก็เลยใช้น้อยมากๆจะใช้ลิปจิ้มจุ่มส่วนใหญ่เป็นแบบ tint เกาหลีที่มันจิ้มจุ่มซึ่งอย่างเงี้ยคือตอบโจทย์แต่ข้อเสียคือไม่ทนแต่อีพวกเกาหลีอะคือทนมากทนตายไปเลยแบบ Lily by Red Black Rouge เงี้ย ทนแบบ สีทาบ้านเปล่าไม่ใช่ลิปแล้วสีทาบ้านหรือเปล่าอะไรเงี้ย สำหรับเพื่อนๆนะคะถ้าอยากลองนะคะสามารถไปลองเล่นที่ช็อปได้เลยชีคิดว่าที่ช็อปน่าจะมีครบแล้วแหละนะคะเหมือนที่ไทยอาจจะเข้าก่อนที่นี่ด้วยนะสีเนี่ยนะคะไปลองเล่นกันได้ชีคิดว่าทุกคนน่าจะชอบเนื้อกันแหละนะก็ให้ดูอีกทีนึงนะคะอันนี้เป็น Devote to Chili นะคะอันนี้Marrakesh Mare นะคะรุ่นนี้ Power Kiss Lip Color นะคะแล้วก็ส่วนน้องคนนี้ก็คือ Marrakesh ปกติเป็นรุ่นอย่างนี้นะคะก็ จริงๆทั้งสองอันเนี้ยสวยเหมือนกันถ้าใครชอบเนื้อแบบไหนอะไปลองดูคือ มันเป็นสีที่แบบ must have อะทุกคนอยากให้ทุกคนได้ลอง ถ้าเป็นคนที่ชอบสีแดง แดงน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย ไปเถอะค่ะ พูดเลยว่าไปเถอะค่ะ I want you to try นะคะ ไปลอง แล้วแบบทุกคนจะรักน้องเขาเหมือนที่เรารักนะคะ โฆษณามากเวอร์ไม่ได้ค่าคอมนะ ชอบจริงๆ ชอบจริงๆ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็พบกันได้ใหม่ในคลิปถัดไป คลิปนี้ชิดไปแล้ว สวัสดีค่ะ อ้อลืมฝอยว่าชีดอะย้อมผมเพื่อนๆ ประหลาดปะ คือชีดอะพยายามที่จะทำเทาเว้ย ซึ่งมันยังไม่สำเร็จผล ตอนนี้ก็คือยังเป็นสีนี้ไปอยู่นะคะ ก็ไม่เคยย้อมผมมาก่อนเลยในชีวิต อันนี้เป็นครั้งแรก ก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่ แต่ว่าเพื่อนๆบอกว่าสวยมึงอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าสวยจริงเปล่าวะ หรือว่ามันหลอกเราหรือยังไง